โปรโมชั่นครั้งนี้นะครับ 4-5 ปีจะมีแค่ครั้งเดียวนะครับผม โดยปลาที่เราเอาขึ้นมาจัดโปรโมชั่นนะฮะ เป็นปลาพ่อแม่พันธุ์นะครับผมทั้งปลา AF Go ทองมาเล แล้วก็ปลาแดงนะครับขนาดใหญ่นะครับ
ดูคลิปจบกันไปแล้วนะครับ และถ้าหากท่านใดสนใจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเข้ามาที่ฟาร์มได้ทุกช่องทางนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ 0816491100 หรือทาง LINE ID AF Arowana และอีกช่องทางหนึ่งคือทางหน้าแฟนเพจนะครับ แฟนเพจ AF Arowana Farm นะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับผม